ยุงกัดแล้วมันกินเลือดเนาะ
เอา ก็กินเลือดดิ
เลือดแดงไงแดงเลย
ของเขากินแล้วไม่เขียว
<laughs>
ไม่ใช่หรอก
รู้ รู้อ่ะรู้อ่ะ
รู้ว่าอุ๊ย เฉยๆ มากเลยเนาะ
มีมากอ่ะ
มีมากพูดให้มันยาวๆดิอย่าพูดสั้นๆดิ
ใช่ ก็มันมีมาก หลายคนอ่ะ ฮะ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาเล่นคำต้องห้ามอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะ
มาเลยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มกันดีกว่า
อ่ะ ใครถามก่อน
อ่ะพี่ถามก่อน
อย่างเวลาโดนตีเนี่ย ช้ำไหม
ไม่
ไม่อะไร
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ แล้วมันช้ำมันจะเป็นแบบยังไงอ่ะมันเป็นแบบ ม่วงๆแดงๆอะไรเงี้ยเหรอ
แบบนั้นแหละ
มันยังไงอ่ะ
แล้ว แม่ทำอะไรให้กิน
คำว่า นี่
อะไรเขาว่าอะไรเขาว่าอะไร
<laughs> มีทอทหารอะ ใช่ไหม
แม่ทำอะไรให้กิน
<laughs> ไอ้ จะดูดี
ไม่ต้องทายไม่ต้องคิดได้ไหมว่าแบบว่าคำข้างบนจะเป็นอะไรให้ตอบมา
ทำกับข้าว ทำกับข้าว
ใครทำ
ฮะ
ใครทำ
มารดา
มานา
<laughs>
แล้วปีดาไม่ทำเหรอ
มารดาทำให้กิน
อ๋อปีดาไม่ได้ทำใช่ไหมมาดาทำ
ใช่ ใช่อ่ะทำไมอ่ะ
แล้วจะไปขายของตอนไหน
ตอนบ่ายนู่น
ไปตอนบ่ายใช่ไหม
ใช่ แล้วอย่าง
ไปเอารถไปหรือไปกับแม่
ไปกับมารดา
ไปกับมัน
<laughs>
ไปแล้วไปปีดาไปได้ไหม
ไปหมด
อ๋อไปหมดใช่ไหม
ใช่ แล้วเวลาโดนตีเนี่ยอะไรโดนตีเปี้ยอย่างเงี้ยเปี้ยอย่างเงี้ย
รู้สึ
รู้สึกดีเลยเหรอ
กดีอะไร
รู้สึกอะไรอ่ะ
รู้สึกดีก็บอกว่ารู้สึกดี
มันเจ็บเจ็บมันแดงไหม
แบบนั้นแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยโดนสีป้าเนี่ย
อย่างที่เห็นอะ
<laughs> อย่างที่เห็น
อย่างที่เห็นเลยแบบนั้นเลย
อ๋อ
ใช่
อย่าง ตลกเลยได้ไหมอย่างสีเหลือง
เยลโล่ มีด
ไม่ <laughs> ดีกว่า <laughs>
เอ้า ทำไมไม่พูด
ไม่ดีกว่า เฮ้ยนี่ก็กินกัดไม่ลงกันนะเกมเนี้ยรู้สึกว่ารู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหม
แล้วเมื่อตอนเด็กนี่เคยโดนแม่ตีไหม
เคย
แม่ตีหนักไหม
หนัก
เจ็บไหม
เจ็บ
อ๋อ
<laughs>
แล้วพ่อกับแม่นี่ส่วนมากใครที่แบบว่าเป็นคนตีบ่อยที่สุด
ไม่เคย
พ่อกับแม่ส่วนมากไม่ส่วนมากส่วนมาก
ไม่ตีไม่ตี ไม่ตี
ไม่ตีเลยอ่ะ
ใช่
อย่างพ่อนี่ก็ไม่เคยใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วอย่างมารดานี่เคยไหม
<laughs> อย่างบรรดาไม่เคย
ไม่มารดาไม่เคย
ได้ ไอ้อะไรดีอ่ะ
แล้ววันนั้นที่พาแม่ไปหาหมอนี่หมอว่าไง
หมอเหรอ
อืม
หมอบอกว่าอาการไม่ดี
อ๋ออาการไม่ดีเหรอ
ใช่
แล้วแม่บอกว่าไง
ก็ไม่ได้บอกอะไรนะ
เนี่ย
ยุงกัดแล้วมันกินเลือดเนาะ
เอา ก็กินเลือดดิ
เลือดแดงไงแดงเลย
อืม ของเขากินแล้วไม่เขียว
<laughs>
ตีตีไงตีจนแบบตึงเขียวอ่ะแขนเขียวเลยเนี่ย
หรือ <laughs> โอเคหมดเวลาแล้ว
อ่ะ
ทายคำบนหัว
ทายคำ
อ่ะ ทายก่อน
เขาว่าคำว่าอ่ะขอให้พี่ก่อนพี่คิดว่า
คำว่าแม่ เอาแม่
ของเขาเขาว่าแดง
อ่า ได้คนละหนึ่งคะแนน
ใช่ไหม
ได้คนละหนึ่งคะแนนตอนเนี้ย
โอเคได้คนละหนึ่งแต้มนะทุกคน
ปิดมา
ต่อไป เออ
นะ ใครก่อน
แล้วแต่ได้หมด
พี่มีกลยุทธ์นะ
พูดมาเลย
อย่างเวลา โดนต่อยโดนอะไรเนี่ยจะรู้สึกไง
รู้สึกดี
โดนต่อยเนี่ยนะ
รู้สึกด
โด
ี
นผึ้งต่อยอ่ะ
ก็รู้สึกดีอ่ะ
ทำไมถึงรู้สึกดีอ่ะ
รู้สึกดี
หรอ
อืม
<laughs>
แล้ว
ว่า
เวลากินข้าวอ่ะชอบกินน้ำเยอะไหม
อืม
ก็แบบก็คิดว่าตัวเองกินน้ำเยอะไหม
ฮ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มาก
มากเลยเหรอ
ใช่ <laughs> มากมากเลยแหละ
ชอบกินแบบนมไหมนมพวกน้ำผลไม้อ่ะ
ชอบชอบ
ชอบอยู่อ๋อชอบอยู่ใช่ไหม
ใช่ชอบ ชอบมากเลยแหละ
แล้วเวลาแบบ ไปทำงานเนี้ย
อืม
แบบไปทำงานใช่ไหมเป็นคนที่แบบว่ากินเยอะไหมกินเยอะไหม
อ่ะฮะ อ้าวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กินเยอะไหม รู้แล้วไม่ใช่หรอกพี่ว่า
<laughs> รู้รู้ รู้อ่ะรู้อ่ะ
รู้ว่าอุ๊ย เฉยเฉย
<laughs> เฉยๆ
อืม อืม
<laughs> อ๋อ
อืม
นึกว่าพี่มีอุตส่าห์มีกลยุทธ์เลยเนี่ยอย่างที่ว่าถามอะไรแม่ตีแม่ตีอะไรอะ
ทำไมอะ
รู้สึกไง
รู้สึกดี
รู้แล้วใช่ไหม
อืม
<laughs> เฮ้ยเก่งอ่ะเอ้ยเริ่มเก่งกันแล้ว ใช่ไหมรู้ว่าพี่พูดไม่ดีอ่ะ
อ่ะก็พี่พูดไม่ดีอยู่ตลอด <laughs> รู้รู้พี่พูดไม่ดีเอาก็พี่พูดไม่ดีอยู่ตลอดจะคิดยังไง
<laughs>
แล้ว เวลาแบบว่าไปโรงเรียนนี่แบบเพื่อนเยอะไหม ก็แบบก็คิดว่าเพื่อนเยอะไหม
มาก
มากเลยเนาะ
มีมากอ่ะ
มีมากพูดให้มันยาวๆดิอย่าพูดสั้นๆดิ
ใช่ ก็มันมีมาก หลายคนอ่ะ ฮะ
ดี
ก็มันมีมากมัน
ก็มันมีมาก เอาลงมาดู
อะไรอ่ะ ก็
แล้วก็ <laughs> ว่ารอตั้งนาน
โอ้ย ตาย
เขาได้2แต้มเย
อะไรยังไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนที่คิดไว้อะ ที่คิดไว้เยอะน่ะ คิดไว้เยอะ
ตายเพราะ แค่เนี้ยอ่ะ
เล่ห์เหลี่ยมดีมาก
ต่อไป
อ่ะมา
เวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่ส่วนมากสั่งเป็นเส้นอะไร
มาม่า
มาม่าแล้วก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยเตี๋ยวนี่มันจะมีเส้นอะไรบ้างส่วนมากอะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวส่วนมาก
ชอบ ชอบกินมาม่าเดี๋ยวกับบะหมี่เหลือง อะไรอ่ะ
มีเอาลงมาดู
โอ้ แล้ว ชอบกินมาม่าเดี๋ยวกับบะหมี่เหลือง อะไรอ่ะ
ทำไมตายแค่ต้นคลิปก็ตายแล้วอ่ะ ต้นคลิปก็ตายแล้วสวยใช่สวย สวยกับบะหมี่เหลืองเนาะเป็นบะหมี่เหลืองไปพอจบคลิปเลยดีกว่า
ขอ ขออีกอันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้พอ
เจอกันขอ
เจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่า
ไม่ขออีกอันหนึ่งให้ไหมล่ะ
อ่ะก็ได้อ่ะ
เพื่อคนดูอ่ะให้ไหม
โอเค
จะได้มัน
โอเคอ่ะไปเอามา
โอเค ผมไม่ยอมหรอกทุกคน ตัดสินไหม มา
เอาถามเมื่อกี้เลยต่อจากเมื่อกี้เลย
เฮ้ยคำว่าอะไรอ่ะ
ต่อจากเมื่อกี้ก็คือ ชอบกินเส้นอะไรบ้างใช่ไหมบอกว่าบะหมี่แล้วก็มีเส้นอะไรบ้าง
ชอบรถยนต์
อะไร ถามว่าชอบเส้นอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวว่า
<laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบเส้นอะไรบ้างให้พูดจำพวกเส้นมา
สระเอสอเสือไม่โทนอหนู
อืม
<laughs>
ไม่บอก หมาไม่บอก
ไออย่างรถมอไซค์เนี่ยอย่างรถยนต์รถเก๋งรถไถรถจักรยานมอไซค์จักรยานอีโก้เซ็นเตอร์
อะไร
<laughs> อย่างที่ว่า
วีโก้
รถ
อีโต้
อย่างว่ารถ มอไซค์เนี่ย
ทำไม
ของตัวเองยี่ห้ออะไร
อุ้ย นั่งเก้าอี้หักเลยอะ
เอาของตัวเองยี่ห้ออะไร
ข้อยี่ห้อ เครื่องบิน
<laughs> อะไรอ่ะ
มัน
เครื่อง
มันมียี่ห้อของเราไงยี่ห้อของเขาไง
รถอ้วนอะนะ
อืม
แล้วอย่างรถ แม่รถอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่เห็นอะ ไม่มีอะไรมากแค่นั้นแหละอย่างที่เห็นเลยต้องอะไรขนาดแบบ
<laughs>
เท่าที่เห็นเลย
รอ อะอย่างว่ารถในฝันเนี่ยรถในฝันเนี่ยชอบรถอะไร
ใช่ รถใน รถ
โกโก้โก้
กด
เดอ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 
<laughs> อุ้ยทำไมรู้อยู่แล้วทำไมเปิดพูดออกมาโอ้
โกโก้โกโก้
แต่ก็ยังไงก็เถอะ2-2
อะไรสองสอง
เท่ากันก็ชนะไงก็
สาม
โอเคมา จบคลิปเลยดีกว่า
โอเคผมก็ชนะ ถือว่าผมตีตื้นขึ้นมาแค่นี้ก็ให้เธอชนะเรา
แต่ไงแล้วก็ เขาก็ได้คะแนนเยอะกว่านะ
โอเค เดี๋ยวขอยังไม่ได้ดูเลยนะ เส้นว่าแล้ว โอ้ผมเดาเก่งแค่ไหนอะ
มาจบคลิปเลยดีกว่าขี้โม้
โอ เคครับทุกคนไปแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ